เต่าอายุพันปีเต่าอายุหมื่นปีเต่าทะเลไล่ตามไม่ได้เผลอไปรบกวนฝันหวานของคู่รักทำให้ฝูงเต่าไล่ตามเป็นฝูงเมื่อกี้นี้เองฉันกับแม่หมีน้องหมีมาถึงเกาะเล็กๆที่เต็มไปด้วยต้นมะพร้าวหลังจากทักทายแม่หมีแล้วฉันก็หันหลังเดินไปยังใต้ต้นมะพร้าวต้นหนึ่งในเวลานั้นเองไกลออกไปพลันมีเสียงประหลาดดังขึ้นฉันรีบแหวกต้นไม้มองดูพบว่าเป็นเต่าทะเลยักย้ายสองตัวเต่าทะเลทั้งสองตัวในตอนนี้ตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้นอีกตัวหนึ่งวางอุ้งเท้าหน้าไว้บนกระดองของมันอุ้งเท้าหลังออกแรงไม่หยุดทำซ้ำท่าเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อเห็นดังนั้นฉันจึงค่อยๆก้มหัวลงอย่างระมัดระวังพยายามไม่ให้เกิดเสียงแม้แต่น้อยใต้แสงจันทร์เต่าทะเลทั้งสองตัวดูเหมือนจะเล่นกันอย่างสนุกสนานแม้แต่ฉันคลานมาอยู่ข้างหลังพวกมันแล้วก็ยังไม่รู้ตัวดังนั้นฉันจึงรีบเปิดระบบตรวจสอบค่าสถานะของเต่าทะเลทั้งสองตัวนี้เต่าทะเลทั้งสองตัวไม่มีทักษะพิเศษแต่ขนาดตัวของพวกมันก็ใหญ่พอสมควรเล็กกว่าตัวเองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่รู้ว่าเนื้อเต่าจะอร่อยหรือเปล่าถ้ากระดองมันแข็งทำยังไงดีตอนที่คนอื่นกำลังทำอะไรกันอยู่นั้นคิดเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างไรก็ตามขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดเต่าทะเลทั้งสองตัวก็หยุดเคลื่อนไหวจ้องมองฉันผู้แอบดูอยู่ข้างหลังด้วยความสงสัยเมื่อเห็นว่าพวกมันรู้ตัวแล้วฉันก็ไม่รอช้าอุ้งเท้าหมีขนาดใหญ่ตบไปที่หัวของพวกมันอย่างรวดเร็วเต่าทะเลรู้สึกมึนหัวเล็กน้อยในทันทีหลังจากรู้ตัวก็หดสี่ขากับหัวเข้าไปในกระดองเมื่อเห็นดังนั้นฉันก็ค่อนข้างหงุดหงิดยื่นอุ้งเท้าหมีตบไปที่กระดองตรงหน้าแต่กระดองมันแข็งเกินไปตบไม่แตกดังนั้นฉันจึงคิดจะสอดอุ้งเท้าหมีเข้าไปในกระดองตรงตำแหน่งหัวแต่โชคร้ายที่อุ้งเท้าหมีใหญ่เกินไปสอดไม่เข้าเดินวนรอบเต่าทะเลทั้งสองตัวอยู่นานก็หาทางที่จะเปิดกระดองมันออกไม่ได้เลยบ้าเอ้ยขาดทุนแล้วด้วยความโมโหฉันพลิกเต่าทะเลทั้งสองตัวหงายท้องแล้วก็เดินอาดอาดกลับไปหาแม่หมีพวกเขาอีกด้านหนึ่งฝูงเต่าทะเลยักย้ายคลานขึ้นมาจากทะเลตัวที่อยู่หน้าสุดคำรามใส่ฝูงเพื่อนร่วมสายพันธุ์ไม่หยุดจากนั้นฝูงเต่าทะเลก็เริ่มคลานไปยังเต่าทะเลที่ถูกพลิกคว่ำแล้วก็ช่วยกันดันเต่าทะเลทั้งสองตัวกลับมาเต่าทะเลยักย้ายตัวหนึ่งที่ขนาดใหญ่ที่สุดร้องขึ้นนำหน้าเดินไปยังทิศทางหนึ่งระหว่างทางพบเปลือกไข่แตกสามฟองทั้งฝูงเต่าทะเลก็โกรธจัดหัวหน้าฝูงเต่าทะเลเหยียบเปลือกไข่จนแหลกแววตาเต็มไปด้วยความดุร้ายนำฝูงตามกลิ่นไปทีละก้าวส่วนฉันในตอนนี้กำลังหลับสบายไม่รู้เลยว่ามีฝูงเต่าทะเลกำลังจะมาคิดบัญชีกับฉันอย่างไรก็ตามขณะที่ฉันกำลังฝันว่ากินเนื้อไก่ย่างทั้งตัวจู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ก้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ฉันตื่นทันทีหันไปมองเต่าทะเลแก่ตัวหนึ่งกำลังกัดก้นของฉันอยู่ดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความแค้นจ้องมองฉันเขม็งเจ้าเต่าแก่มาจากไหนกันไม่อายบ้างหรือไงมองดูเต่าทะเลยักย้ายที่ยังคงกัดก้นของฉันอยู่ฉันตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวลุกขึ้นยืนด้วยพละกำลังหมีทันทีเนื้อชิ้นหนึ่งถูกมันฉีกออกไปทันทีทนความเจ็บปวดที่เหมือนถูกแทงฉันถอนหายใจยาวรีบใช้ระบบฟื้นฟูบาดแผลเต่าทะเลใช่ไหม มีกระดองแล้วจะทำไมวันนี้ถ้าไม่ฆ่าแกก็เสียชาติเกิดที่มีสมองคนแล้วหลังจากบาดแผลฟื้นฟูแล้วเมื่อเห็นว่าเจ้าเต่าทะเลตัวนี้ยื่นคอออกมาจะกัดฉันอีกฉันก็โกรธจัดเปิดใช้โหมดคลั่งทันทีกัดเข้าที่หัวของเต่าทะเลในพริบตากัดหัวของมันขาดไปครึ่งหนึ่งเคี้ยวสองสามครั้งแล้วกลืนลงไปยินดีด้วย host กินเต่าทะเลยักย้ายกลายพันธุ์สำเร็จแต้มวิวัฒนาการเจอยี่สิบในเวลานั้นเองที่ตำแหน่งอุ้งเท้าพลันมีอาการเจ็บแปลบขึ้นอีกครั้งฉันหันไปมองตรงหน้ามีเต่าทะเลขนาดเท่ากันปรากฏตัวขึ้นกว่าสิบตัวฉันคำรามใส่แม่หมีที่อยู่ข้างๆซึ่งกำลังจะพุ่งเข้ามาช่วยยกอุ้งเท้าหมีขึ้นตบไปที่หัวของมันโดยตรงตบจนหัวของมันเลือดสาดกระเซ็นแล้วกัดเข้าดึงอย่างแรงก็ฉีกหัวของมันออกมาทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับท่าทีดุร้ายของฉันเต่าทะเลที่เหลือดูเหมือนจะค่อนข้างกลัวต่างก็เริ่มถอยหลังแต่ในตอนนี้ความโกรธในใจฉันพุ่งขึ้นถึงขีดสุดแล้วคำรามลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่ฝูงเต่าทะเลวันนี้จะต้องฆ่าพวกแกทั้งหมดให้ได้เจ้าเสือบ้าถ้าแกไม่แสดงฤทธิ์แกคิดว่าฉันเป็นแมวป่วยหรือไงแม่หมีที่อยู่ข้างๆร้องโหยหวนไม่หยุดอยากจะเข้ามาช่วยแต่ก็ถูกฉันห้ามไว้ส่วนน้องหมีก็ตกใจจนตัวแข็งไปแล้วเธอกอดขาแม่หมีไว้แน่นโผล่หัวออกมาเพียงเล็กน้อยใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลตอนนี้ฉันทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือดแยกไม่ออกแล้วว่าเป็นเลือดของตัวเองหรือของเต่าทะเลยักย้ายตอนนี้ตรงหน้ามีซากเต่าทะเลนอนอยู่กว่าสิบตัวส่วนเต่าทะเลที่เหลือดูเหมือนจะบ้าคลั่งไปแล้วยอมให้ฉันกัดหัวก็ไม่ยอมถอยทุกครั้งที่ฉันกัดเต่าทะเลตายตัวหนึ่งบนตัวก็จะถูกสองตัวหรือมากกว่านั้นกัดไว้ฉันคำรามลั่นแล้วลุกขึ้นยืนด้วยพละกำลังหมีกัดเต่าทะเลตัวหนึ่งที่กัดขาของฉันตายอีกครั้งดวงตาจ้องเขม็งไปยังเต่าทะเลสามตัวที่เหลืออยู่ตรงหน้าแล้วค่อยๆเข้าไปใกล้พวกมันทีละก้าวเต่าทะเลสามตัวในตอนนี้หน้าซีดเผือดถึงแม้ว่าพวกมันอยากจะหนีแต่หัวหน้าของพวกมันตายแล้วดังนั้นพวกมันจึงต้องยืนหยัดนี่คือกฎของเต่าทะเลยักย้ายในเวลานั้นเองฉันออกแรงที่อุ้งเท้าหลังอย่างแรงพร้อมกับเสียงหวีดหวิวกระโจนเข้าใส่เต่าทะเลตัวที่อยู่ตรงกลางอุ้งเท้าหน้ายกสูงตบหัวของมันไม่หยุดจากนั้นก็อ้าปากกว้างกัดหัวของเต่าทะเลตัวนี้ขาดในคำเดียวจากนั้นฉันก็โยนเศษเนื้อหนังในปากทิ้งไปอย่างไม่ใส่ใจหันไปมองเต่าทะเลที่ยืนตะลึงอยู่ข้างๆส่วนเจ้าเต่าทะเลตัวนี้เมื่อเห็นฉันในสภาพที่ดุร้ายเหมือนปีศาจก็หดหัวกับสี่ขาเข้าไปในกระดองทันทีเห็นได้ชัดว่ายอมแพ้แล้วฉันจึงหันไปมองเต่าทะเลอีกตัวทันทีมันถอยหลังไม่หยุดจากนั้นก็หันหลังวิ่งหนีลงทะเลมันอยากกลับทะเลมีเพียงในทะเลเท่านั้นถึงจะหนีรอดจากการฆ่าล้างของหมีปีศาจกระหายเลือดตัวนี้ได้แต่ฉันจะให้โอกาสมันหนีได้อย่างไรฉันออกแรงที่ขาหลังแล้วกระโจนไปข้างหน้าอย่างแรงด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบกัดคอของมันขาดในคำเดียวหลังจากจัดการเต่าทะเลทั้งหมดแล้วฉันคำรามใส่แม่หมีเสียงต่ำเพื่อบอกว่าปลอดภัยแล้วจากนั้นก็พลิกเต่าทะเลตัวที่หดตัวอยู่ตรงหน้าหงายท้องหาก้อนหินก้อนหนึ่งทับท้องของมันไว้ปล่อยให้มันตายไปเองในเวลานั้นแม่หมีก็วิ่งเข้ามาอยากจะยื่นลิ้นออกมาเลียคราบเลือดบนตัวฉันด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นดังนั้นฉันจึงรีบหลบเพราะเลือดทั้งตัวนี้ปนเปื้อนทรายสกปรกเกินไปหลังจากส่งสัญญาณบอกแม่หมีว่าตัวเองไม่เป็นอะไรแล้วฉันก็รีบกระโดดลงไปในทะเล ล้างคราบเลือดทั้งตัวนี้ อย่างไรก็ตาม ขณะที่ฉันกำลังบิดตัวอยู่ในน้ำไม่หยุด ใต้น้ำพลันมีเงาดำขนาดใหญ่ผุดขึ้นมา เงาดำนั้นราวกับงูยักษ์ ไม่ให้โอกาสฉันได้ตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ฟาดฉันกระเด็นไปตกบนพื้นอย่างแรง จากนั้นทั้งเกาะก็เริ่มสั่นสะเทือน เงาดำที่เพิ่งฟาดฉันกระเด็นไปเมื่อครู่ก็โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาทันที ฉันถึงได้เห็นชัดว่านี่ไม่ใช่งูยักษ์อะไรเลย แต่เป็นหางของสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่ไม่รู้จัก จากนั้นฉันก็ตาพร่ามัวแล้วสลบไป ในคืนนั้น หมีขั้วโลกตัวหนึ่งลุกขึ้นยืนด้วยพละกำลังหมีไม่หยุด ปากส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาหมีขั้วโลกตัวเล็กข้างๆนั่งอยู่บนพื้นอย่างสิ้นหวัง ใช้กรงเล็บตบหมีขั้วโลกตัวใหญ่ที่นอนอยู่ตรงหน้า ไม่หยุด เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ฉันค่อยๆลืมตาขึ้น พยายามจะคลานลุกขึ้น ฉันรู้สึกได้ว่ากระดูกทั้งตัวหักหมดแล้ว แค่ขยับนิดเดียว ก็เจ็บปวดจนแทบขาดใจ ฉันรีบสั่งการระบบในหัว ให้ทำการฟื้นฟู ทันใดนั้นกระแสความอบอุ่นก็ไหลเวียนไปทั่วทั้งร่าง ฉันถึงได้รู้สึกค่อยๆฟื้นตัวขึ้น หลังจากลุกขึ้นนั่งแล้วก็มองไปรอบๆ ตอนนี้ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้ากำลังส่องแสง ส่วนตัวเองนอนอยู่บนโขดหินริมทะเล ไกลออกไปเป็นป่าทึบ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนั้นแล้ว แต่ สิ่งที่โจมตีตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายคืออะไรกันแน่แล้วแม่หมีกับน้องหมีล่ะ ฉันรีบลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆ บริเวณใกล้เคียงไม่มีร่องรอยของแม่หมีและน้องหมีเลย หรือว่าหลังจากตัวเองสลบไป แม่หมีพาน้องหมีหนีไปแล้ว แต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉันรู้จักนิสัยของแม่หมีดี ถ้าตัวเองไม่ตาย แม่หมีไม่มีทางทิ้งฉัน แล้วจากไปคนเดียวแน่ ในขณะนั้นท้องก็เริ่มร้องโครกคราก ฉันไม่รู้ว่าตัวเองสลบไปนานแค่ไหน เพียงแต่รู้สึกว่าไขมันในร่างกาย ถูกใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว หลังจากสลบไป ต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ตัวเองไม่รู้เกิดขึ้นแน่ แม่หมีพวกเขาต้องพลัดหลงกับตัวเองแน่ๆ ฉันปลอบใจตัวเองในใจไม่หยุด เหยียบโขดหินค่อยๆคลานออกมา ตรงหน้ามีแต่ป่ากับป่า แม้แต่ริมทะเลก็ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ ฉันดูแผนที่ในหัว เมื่อเห็นชื่อบนแผนที่ ฉันก็ยืนตะลึงอยู่กับที่ ส่ายหัวอย่างไม่เชื่อสายตา เพราะถ้าตัวเองจำไม่ผิด ก่อนหน้านี้กับแม่หมี อาศัยอยู่บนเกาะในเขตแดนของรัสเซียมาโดยตลอด แต่ตอนนี้กลับอยู่ในเขตแดนของสหรัฐอเมริกา นี่มันมาได้ยังไงกันวะ ต่อให้ขึ้นเครื่องบินก็ต้องใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะ หรือว่าตัวเองลอยอยู่บนทะเลมาเป็นปี หนึ่งปีก็คงจะลอยจากรัสเซียมาถึงสหรัฐอเมริกาไม่ได้หรอกมั้ง ขณะที่ฉันกำลังยืนตะลึง เสือขาวตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากป่า คำรามใส่ฉันไม่หยุด เป็นเสือโคร่งเบงกอลตัวหนึ่ง ในขณะที่ฉันกำลังยืนตะลึง เสือขาวตรงหน้าก็อ้าปาก กระโจนเข้าใส่ฉัน แต่มันยังไม่ทันได้แตะตัวฉัน ก็ถูกฉันตบกระเด็นไป ตกกระแทกโขดหินข้างๆอย่างแรง เลือดสดๆไหลทะลักทันที ตายสนิทแล้ว ฉันฉีกหนังของมันออกแล้วเริ่มกิน ในท้องหิวมานานแล้ว ทั้งตัวดูเหมือนจะหดเล็กลง สิบกว่านาทีต่อมา เสือโคร่งเบงกอลขาวตัวนี้เหลือเพียงเครื่องในกับหัว ส่วนที่เหลือโดยพื้นฐานแล้วเข้าไปอยู่ในท้องของฉันหมดแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะตัวเองไม่ได้กินอะไรมานานเกินไปหรือเปล่า เนื้อกว่าร้อยชั่งกินเข้าไป กลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ถึงแม้ว่าในท้องจะไม่ร้องโครกครากแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองหิวมาก ในเวลานั้นเอง บนหัว ลิงสีแดงเพลิงตัวหนึ่งก็แวบผ่านไป ฉันเงยหน้ามองดู แหวกกิ่งไม้ตรงหน้าแล้วมุดเข้าไป ตอนนี้ฉันกังวลมาก แม่หมีพวกเขาไม่รู้ว่าอยู่กับตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เกรงว่าชาตินี้คงจะยากที่จะได้เจอกันอีก ในเวลานั้นข้างหน้าพลันมีเสียง เหยียบพื้นดังสนั่น ฉันสะดุ้งเล็กน้อย รีบซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ทันที ฉันรู้สึกได้ว่ามีฝูงสัตว์กำลังวิ่งหนีอยู่ข้างหน้า แน่นอนว่าเมื่อเสียงดังสนั่นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ฉันเอียงคอมองดู สัตว์ต่างๆหลายร้อยตัว ต่างก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ราวกับมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกำลังไล่ตามอยู่ข้างหลัง สถานการณ์ตอนนี้ฉันมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี เพราะในฝูงสัตว์ที่กำลังวิ่งหนีนี้ กระทั่งมีสัตว์ร้ายอย่างเสือรวมอยู่ด้วย ในเวลานั้นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปก็หักโค่นลง แม้แต่พื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน จากนั้นเสียงคำรามกึกก้องไปทั่วทั้งป่า ทำให้นกกาแตกตื่นบินหนี แค่เสียงนี้ก็ทำให้ฉันขนลุกซู่ไปทั้งตัวแล้ว เมื่อเสียงพื้นดินสั่นสะเทือนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ฉันซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้แล้วโผล่หัวออกมามองดู ไดโนเสาร์ทีเร็กตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าตัวเองถึงสิบเท่ากำลังเดินมาทางฉัน ตอนนี้หนีไม่ทันแล้ว ฉันพยายามควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอย่องเบาๆซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อย ส่วนไดโนเสาร์ทุกครั้งที่ย่างเท้าลงพื้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน จนกระทั่งเสียงฝีเท้าค่อยๆหายไป ฉันถึงได้ถอนหายใจยาวออกมา นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วจริงๆ ฉันไม่คิดเลยว่า ที่นี่จะเหมือนกับเกาะเล็กๆที่ตัวเองอพยพมาเลย ก็เริ่มมี ไดโนเสาร์นี่คือนักล่าระดับสูงสุดในธรรมชาติ สัตว์ที่วิวัฒนาการมาหลายศตวรรษ ไม่สามารถต่อกรกับสิ่งมีชีวิตอย่างไดโนเสาร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้เลย การอยู่รอดมันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ฉันค่อยๆลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจกำลังจะเดินไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับไดโนเสาร์ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเอง ข้างหลังพลันมีเสียงคำรามดังลั่น เพื่อนๆที่อยากติดตามเรื่องราวของราชันหมีน้ำแข็งต่อ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างซ้ายเพื่อดาวน์โหลดทาวชาว วันนี้ ในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่าราชันหมีน้ำแข็งสี่คำ ผลลัพธ์แรกที่ปรากฏขึ้นคือต้นฉบับที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า รีบไปลุยกันเลยเพื่อนๆ